สวัสดีครับผม Tun single ครับวันนี้ผมได้มาเที่ยวทะเลครับก็ชมบรรยากาศของทะเลไปก่อนนะครับ ชื่อว่าหาดทรายแก้วนะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช บรรยากาศสวยงามมาก มัน ตรงปาสิกราม น้ำอาจจะไม่แจ่มใสสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ไม่ฝนนะ ชมบรรยากาศของทะเลไปพลางๆก่อนนะครับ สวยเกินคำบรรยายจริงๆ โอ้โหบนท้องฟ้าเป็นเครื่องบินนะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยครับก็ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับผม Tun single นะครับบ๊ายบาย